อ่ะสวัสดีครับ เอาใจสิ่งรถบรรทุกหน่อยนะครับ นี่ ครับ วงจรนี้ ผมไม่เคยบอกใคร ผมเก็บมานานมากนะครับ แต่ที่มีขายกันก็คือ ทั่วไป มันก็จะเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ยุ่ยเยอะไปหมดเต็มไปหมด แต่อันนี้ผมเก็บมานานนะครับ ในเมื่อขวัญใจรถบรรทุกได้ถามเข้ามานะครับ ไฟ 24 แบต 24 แบต 2 ลูกเนี่ย จะทำยังไงให้มันใช้แบตได้ 2 ลูก ก็คือว่าเอาไฟ 24 เนี่ย มาทำให้มันเป็น 12 โวลต์ แล้วได้แอมป์มากด้วย ทำไงครับ มาดู เดี๋ยวนะ จะเข้าใจกันไหมเนี่ย จะงงไหมเนี่ย นี่นะ วงจร 24 นี่ 24 โวลต์ ปั๊บ กันนะ ก็คือ 24 ตอนนี้มัน 12ไหมมิเตอร์มันไม่ค่อยจะดีนะครับ เข้าใจนะ ดูเข้าใจนะ เห็นนะ เห็นนะ 22.7 แล้วตอนนี้ ไฟที่โหลดออกมาแล้วผ่านไดโอด นี่เหลือ 11 ก็คือว่า แบต 2 ลูกนี้มันเสียนะครับ เอามาทำวงจรให้ดูทำไมไม่ทำแบตลูกใหญ่ คือเอาอะไรหยิบอะไรได้ผมก็ นั่งมันตรงนั้นเลยนะครับอ่ะจะเข้าใจได้ไงอ่ะ นี่ วงจรลดแรงดัน 24 12 โวลต์ใช้แบต 2 ลูกเป็นตัว วงจรนี้มันแบต 2 ลูก มันลูกละ 12 โวลต์ใช่ไหม โวลต์คูณ 2 ก็เท่ากับ 24 โวลต์ เท่ากับ 24 นะ ก็มา 1 1 เลย นี่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับขั้วเดิมนะ เราต่อ แยกออกมาเลยนะครับ ต่อแยกออกมาเลยนะ นี่ ขั้วบวกต้องผ่านไดโอด คือขั้วบวกที่ 1 คือต้องผ่านไดโอดก่อน 1 ตัวอ่ะไดโอดมันก็จะเป็นแบบนี้ ให้จำไว้ว่าไดโอดตัวนี้นะครับ มันเริ่มมีตั้งแต่ 35 25 10 มีหลายขนาดนะครับ จำตามจำนวนแอมป์ที่คุณจะใช้งานนะ สมมุติว่าเครื่องเสียง 100 แอมป์คุณก็ต้องไปหาไดโอด 100 แอมป์มานะครับ อันนี้ มีเต็มที่ตามท้องตลาดก็ 50 แอมป์ 1,000 โวลต์ก็คือว่ามันจะมีตำแหน่งเนี่ยบวกเนี่ยนะครับตำแหน่งบวกเนี่ย ให้ยึดตำแหน่งบวกไว้นะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย นะฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันจะเป็นตัว x นะ ตัว x อย่างนี้ อย่างนี้ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะคือเป็นลบใช่ไหมครับ เป็นลบ เป็นลบก็คือ เอามาเข้าตัวนี้เลย เอาบวกอะของ บวกอะ บวกของลูกที่แบตอะ เอามาผ่านไดโอดก่อนเอามาเข้าตัวนี้ แล้วก็ออกบวก ออกบวกออกบวกก็คือตัวนี้ นี่ออกบวกเห็นไหม ทำแบบนี้3ตัวต้องมีไดโอดถึง3ตัวและต้องมีซิงค์ระบายความร้อนมันเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้มันร้อนแล้วโครงสร้างตัวนี้จะต้องแยกออกจากตัวถังคัสซีรถนะ เผื่อไว้ก่อนกันไว้ก่อนแยกออกเลยนะครับ หาไปวางบนกล่องพลาสติกก็ได้ครับใส่กล่องพลาสติกแยกไว้นะครับเราก็เดินสายพวกนี้ออกมา แต่ละลูกแต่ละลูกออกมา เดินสายมาเลยนะครับสายคู่ก็ได้เป็นสายคู่ นะครับ เป็นสายคู่ สายคู่ นะครับเป็นสายคู่ออกมานะครับ ต่อมาเลย ต่อเดินออกมาเลยเป็นคู่คู่ออกมาแล้วก็มาใส่ไดโอดกั้นนี้1ตัว2ตัว3ตัวนะครับใส่ไดโอด กั้นที่ลบ ไอ้กั้นที่บวก กั้นที่บวกกั้นที่บวกคือนี่ กั้นที่บวก กั้นที่บวก นะก็คือตัวนี้ตัวนู้น กับตัวนี้ นี่ ออกมานี่ก็คือบวกกันแหละนะครับกั้นที่บวก2ตัว จะงงไหมเนี่ยนะครับถ้าคนเป็นแล้วจะเข้าใจนะครับกั้นที่บวกกับกั้นที่บวกเห็นไหมไดโอดไหลทางเดียวนะ ไหลทางเดียว แล้วพอได้กั้นไดโอดปั๊บเอา2ตัวเนี่ย เอาบวก2อันเนี่ย มาจุกันเลยมาชนกัน มาต่อกันเพื่อออกมาเส้นหนึ่ง เห็นไหมครับแล้วลบเนี่ยเราต้องเอาฝั่ง24เนี่ยครับ เอาฝั่ง24เนี่ยต้องมาเข้าผ่านไดโอดเห็นไหมนี่เข้ามานี่ ต้องมากั้นโดยไดโอดตัวนี้เพื่อ อะไรเพื่อไม่ให้ไฟจาก หม้อไอ้ลูกเนี้ย ไปวนไปชนกับไอ้ลูกนี้ เราก็ใส่ไดโอดไว้ให้มันไหลทางเดียวให้24มันไหลออกมา แล้วก็เอา ไฟจากตรงเนี้ยมาใช้งานเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นตัวนี้ นี่ เอามาจุกกันได้เลยแต่ถ้าเราไม่มีไดโอดกั้นมาต่อกับตรงนี้ก็คือ บวกลบเนี่ยมันก็จะชนกันทันทีก็คือมันเส้นเดียวกันมันต่ออนุกรมนี้อยู่ใช่ไหมมันต่ออนุกรมอยู่ใช่ไหม อันนี้กับอันนี้ก็คืออันนี้กับนี้มันจะก็ชนกันเลยเราก็ต้องมีไดโอดกั้นอยู่ ปั๊บเสร็จปุ๊บออกมาเป็นลบจบ เรียบร้อยครับ โอเคนะอันนี้ผมไม่เคยบอกใครแต่ว่ามีคนรู้แต่เขาไม่บอกหรอกนะครับเอาใจสิ่งรถบรรทุกจัดไปเลยครับจุกๆนะครับคือ ไปหาไดโอดมานะครับ ตัวนี้มัน 35 แอมป์แต่ตัวที่ทำนะมัน 50 แอมป์ 50 แอมป์ใช้อะไรได้บ้างครับโอ้พัดลมแบบนี้ 12 โวลต์แล้วก็เครื่องเสียงแบบไม่มากนะครับแต่ถ้ามากๆก็ไปหาไดโอดที่มันตัวใหญ่ มีในสื่อออนไลน์เยอะแยะครับไปลองหาดูไดโอด ไดโอดแล้วก็ มาต่อตามที่ผมต่อก็คือ เข้าลบออกบวกก็คือ ให้มันไหลทางเดียวก็คือสัญลักษณ์มันเป็นแบบนี้ สัญลักษณ์ของไดโอดนะครับไปดูว่าไปเรียนรู้ในสื่อออนไลน์ว่าการอ่านค่าไดโอด เป็นแบบไหนนะครับ มันไหลทางไหน เอามาต่อเอานะครับถ้าคนเป็นนี่ดูปั๊บเดียวก็รู้แล้วโอเคนะครับเข้าใจนะ เดิมบางแบตเตอรี่ครับให้ความรู้เท่าที่บอกได้เพราะว่าทดลองแล้วโอเคนะครับ